สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปิดบริการให้เพาะสังสรรค์กันอีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซ่าซ่า
ราตรีสโมสร
โอ้โหฮะ
ปิดคิวเสิร์ฟอะไรคะ
อะไร
อะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโทรมาทำไมล่ะ
อะไรฮะ
บอกว่าทำงานอยู่
ใครเนี่ยผัวเหรอ
แฟรงค์
แฟรงค์
แฟรงกี้อ่ะ
มันเป็นโรคอย่างนี้ให้เราโทรไปไม่รับ
อ่า
แต่พอเราทำงานปั๊บมันโทรมาไม่รู้ติดสงติดสาว
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แฟรงกี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ปีนี้สิบหกกับสิบปี
สิบหกแล้ว มีเมียหรือยังมีเมียหรือยัง
ไม่มีบ้ายังเด็กอยู่มีแต่ผัว
เออ
เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยงั้นผมต้องห่วงลูกสาวผมแล้วถ้าเกิดโตโตขึ้นมาเกิดโอ้ยไปติดหนุ่มทำไงเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้องห่วงติดอยู่แล้ว
เอาเหรอ
แล้วตอนนี้ไม่ต้องรอ
น่ารักด้วย
สิบสองก็ต้องระวังแล้ว
โอ้ ตายแล้ว
เออน่ากลัว
เลี้ยงลูกสมัยนี้นะพี่เนาะ
ลำบาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเชิญแบบว่าเรียกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะ
ฮะ
เป็นคุณแม่ที่มีประสบการณ์การเลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดี
อ่า
อ้าวพบกันเลยดีกว่าขอต้อนรับคุณแม่ยังสาวและคุณลูกสุดสวยค่ะพี่ตู่นันทิดาและน้องเพลงกับคุณนกจริยาและน้องเจมี่
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แต่ละคนเนี่ยมีลูกสาวโตกันขนาดนี้อยากรู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่กันแล้วน้องเพลงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เพลงอายุสิบห้าแล้วค่ะ
สิบห้า
สิบห้าเหรอลูกเหรอ
สิบห้าธันวาสิบห้าขวบ
อ๋อประมาณสิบห้า
เจมี่ล่ะคะเท่าไหร่ล่ะคะ
ปีนี้สิบหกค่ะ
สิบหก
นี่เป็นพี่ของเป็นพี่เหรอฮะ
ธันวาเหมือนกัน
อ๋อ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะต้องถามย้อนไปนิดหนึ่งปกติแล้วคนท้องเนี่ยต้องมีการแพ้ท้องกัน บางคนเนี่ยอาจจะแบบทานขี้เถ้าก็มี
เหรอ
อ๋อแต่อย่างพี่นกจริยานี่เขาบอกว่าแพ้เรียกว่าเป็นเสพติดเลยฮะ
คือติดอะไร
ติดกาแฟค่ะ
กาแฟ
เฮ้ยกินไม่ได้เนี่ยเหรอ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนก่อนหน้าท้องน้องจีนเนี่ยนกก็ไม่เคยทานกาแฟเลยเป็นคนไม่ทานกาแฟ
ค่ะ
แต่ว่าพอถึงเวลาท้องน้องจีนแล้วมันมันทำไมมันแบบอยากได้แต่กลิ่นกาแฟอยากจะกินแล้วก็แบบต้องไปแอบแอบขอชงแล้วดมชงแล้วดม
เอา
ดีนะครับที่มีลูกออกมาผิวไม่สีแบบนี้นะฮะดื่มกาแฟเยอะๆ
ส่วนพี่ตู่ไม่ได้ติดกาแฟแต่ติดร้องเพลงหมายถึงต้องร้องเพลงให้คุณลูกฟังตลอด
เป็นช่วงที่หลับอะหลับตอนช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเป็นประจำเลยคือแบบต้องร้องเพลงให้ลูกฟัง
ค่ะ
อ่าฮะเพลงที่ร้องประจำก็ไทยๆธรรมดาจันเจ้าขาไอ้จันจันจันเอ้ยจันเจ้าอะไร
อ๋อเอาไม่ร้องเพลงตัวเองเหรอพี่ตู่
เจ้าขอเข้ากลัวมันยาวไปมันยาวเพราะดิฉันก็ง่วงก็อยากจะหลับ
จริงๆแล้วร้องเพลงกล่อมตัวเองแล้วก็เลยเป็นที่มาของชื่อน้องได้ไหมคะเพลง
คือคือตั้งใจว่าถ้าถ้ามีลูกชายจะชื่อเทป
อ๋อเทป
น้องเทป
ผู้หญิงจะชื่อเพลง
อ๋อ
คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอตอนคลอดน้องเพลงออกมาก็โดนสามีกีดกันได้ข่าวว่ากีดกันไม่ให้อยู่ใกล้ลูกมันเพราะอะไรคะคุณนันทิดา
คือนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ทำอะไรก็ซุ่มซ่ามคือทำตกหล่นอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นพอคลอดลูกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเขาไม่ให้อุ้ม
อ่า
อ่าถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
คือกลัวว่าพี่จะทำลูกตก
หล่น
อะไรบ้างแล้วจริงๆแล้วพี่เคยทำหล่น
ก็มีวีรกรรมไหมล่ะที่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 อย่างที่เขากลัวเนี่ย
ก็มี
เออ
ลูกหน้าโขกพื้น
หน้าโขกพื้น
หัวหงายหลังกับพื้น
คุณนันทิดาเคยนั่งทับลูกก็มี
นั่งทับลูก
พี่โต
ทับนิ้ว
ไม่ปิดประตูแล้วประตูทับนิ้วลูกร้องทำไมแม่บอกแล้วคุณพ่อไม่ไปส่งที่เรียนไงลูกลูกก็
ทำไม
นิ้วลูกติดคือที่ร้องเป็นนิ้วชี้
อยู่ตายแล้วแล้วมีล้มชนหัวเตียงปากแตกอีก
อ๋อตอนนั้นคือเป็นคนมีระเบียบมากลูกต้องนอนสองทุ่มครึ่งต้องนอนแล้วยังอีกยังไม่นอนอีกนะเอาละปิดไฟแล้วนะปิดไฟปุ๊บเสร็จแล้วลูกก็แบบอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งไปเพื่อที่จะมาที่เตียงแต่เขากล่าวว่าไอ้เตียงนี่มันก็กระโดดเนี่ยคือน่าจะใช่ถึงเตียงแต่มันไม่ใช่กระโดดไปเสร็จปุ๊บมันโดนขอบเตียง
โอ้ย
โหหน้าลูกเป็นอย่างเงี้ย
น้อย
คือ
ปูดมาเลย
เรามีภาพให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูเชิญชมภาพเลยค่ะ
เมื่อวันอังคารที่ยี่สิบหกเวลาสี่ทุ่มครึ่งน้องเพลงจมูกชนอะไรลูกยืนไปไกลๆยืนไกลๆนิดนึงค่ะหันหน้าตรงๆเลยค่ะคุณดีให้ย่าจ๋าดูเขาเดินให้ย่าจ๋าดูโอ้เสือดาวของแม่ แม่แม่ไหนเนี่ยบ๊ายบายค่ะน้องเพลงจะชนอีกไหมคะนี่ไงคนไข้บ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบาย
นี่อันนี้เหมือนที่โขกเตียงอ่ะ
ใช่เนี่ยแหละเนี่ยสารลูกว่าเพิ่งจำหน้าได้ลูก
เคยเห็นตัวเองนี่ไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคย
อย่างนี้แถวบ้านนะแจ้งมูลนิธิปวีนาแล้ว
อย่ามาพูดอย่ามาพูดนะฮะคุณเองก็เหมือนกันนะครับคุณนกจริยา
ไม่ใช่น้อย
จะทำลูกชายคนโตน้องเจมส์ตกทะเลมาแล้วนะครับ
เออจริงเหรอ
ยังไงครับ
ก็ไปถ่ายละครค่ะแต่ว่าน้องก็เป็นคนติดลูกแล้วไปไหนก็เอาลูกไปด้วยซึ่งตอนนั้นน้องเจมส์เพิ่งยังไม่ขวบเลยค่ะพี่ตุ๊กก็ต้องออกออกไปถ่ายที่เรือเรือเป็นเรือใหญ่ค่ะก็ขากลับยังไงไม่ทราบเข้าท่าไม่ได้เพราะว่าน้ำมันลงใช่ไหมคะท่ามันก็จะสูงมากเลยน้ำก็จะเตี้ยมากเราก็ใจเสียแล้วว่าทุกคนเนี่ยต้องปีนไปแบบแบบทุลักทุเลมากบันไดเป็นบันไดบันไดเชือก
บันไดลิง
ใช่ค่ะทุกคนก็ไม่มีความชัวร์ว่าการที่จะเอาเด็กขวบหนึ่งขึ้นไป เนี่ยเกิดมันหลุดแล้วลูกเนี่ยน้ำทะเลแล้วมืดด้วยอะค่ะ หายไปไม่มีทางหาเจอเลย
ค่ะ
ก็บังเอิญบนเรือลำนั้นมีฝรั่งคนหนึ่งเขาก็มีกระเป๋าเป้เขาเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่าเชื่อใจเขาไหม
นี่
ถ้าเชื่อใจเขาเขาจะเอาลูกเนี่ยใส่กระเป๋า
เป้
อืม
ใส่กระเป๋าเป้แล้วปีนขึ้นไปให้ แล้วเขาก็เอาเป้พาดข้างหน้าให้เจมส์หน้าอยู่ข้างหน้า แล้วปีนบันไดลิง โอ้ยร้องไห้อะพี่ตู่ว่า
ช่วงเวลาไม่กี่วินาทีแต่ดูมันยาวนานมากแต่เสร็จแล้วก็ปลอดภัย
ก็ปลอดภัย
เออ อันนี้ก็วีรกรรม
ครับโอ้โห
แต่คุณตู่เนี่ยฮะเขาเขาเป็นเจ้าแม่ละเอียดละออจะจดทุกรายละเอียดตั้งแต่ลูกเด็กเด็กอะไรทำก็ดูสิลูกจมูกขนาดนั้นถ้ายังมีอารมณ์ถ่ายไว้ดูอีกอะบัดนี้ยังจดอีกไหมมันจดอะไรกันบ้างตู่
ทำไม อะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไร
วันที่เท่าไหร่ไปทำอะไรอะไรวันแรกอะไรหมดเลย
ใช่ลูกเด็ดดอกไม้ครั้งแรกด้วยมือเขาเองวันที่เท่าไหร่อะไรฟันหลุดวันที่เท่าไหร่
จดทุกสิ่งบัดนี้ยังจดไหมตู่บัด
จดเดี๋ยวนี้ก็จด
ผมชอบอันนี้มากฮะ
อะไรอ่ะ
พาลูกๆไปตามเดินช้อปปิ้งไม่ลบเล้าที่จะเอ่อขอไปซื้อของเล่น เป็นเด็กน่ารักนะฮะ ที่เขียนอยู่ในนี้ คุณแม่เขาชมลูกเขา แม่ขอบคุณในความน่ารักความเป็นเด็กดีของลูกนะจ๊ะ ขอให้เก็บสิ่งดีๆ แต่ไปดูหนังกันที่เมเจอร์เขียนรายละเอียดหมดเลยอ่ะ
ตายละอันนี้ฉันชอบหลานเขียนภาษาอังกฤษนะ Mommy the food is in the microwave okay I didn't want to bring it out ไม่อยากเอาออกมา because I'm scared of rats.
ไม่ร้อนสะอาดไงพี่หนูเหรอ
คือหนูที่บ้านต้องเรียกเขาคุณสมชาย เพราะเขาจะอยู่บนหลังคาบ้านเอาออกไม่ได้อะแล้วแบบหนูจิ้งจกมด สัตว์เลื้อยคลานงูนี่คือเพื่อนของพวกเรา
โอ้อันนี้ยี่ห้าเดือนแปดศูนย์เก้า
อันนี้เพิ่งเร็วๆนี้
เวลาโอ้ยตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่ง
Please don't worry too much เอานึกว่าลูกกังวลเรื่องอะไร เรื่องไม่อึนะลูก ตอนเด็กๆแม่ก็เป็น เดี๋ยวคืนนี้เราลองทานยาดูนะลูกนะดี love you
เห็นที่บอกมีการทวงเงินกันด้วยผ่านทาง Post-it เนี่ยแหละค่ะ ใครทวงใครคะ
ลูก
ลูกของแม่ นี่นี่มีเขียนอีก เออเออเดี๋ยวแปลเป็นไทยไปเลย Mom has to give me เอาเงินมาให้พันหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีเงินไปโรงเรียน เฮ้ยนี่ป้ายนี่ป้ายอะไรอ่ะฉันเคืองมากนะ ห้ามห้ามให้คนอายุมากกว่าสี่สิบเข้ามาในห้องนี้
ว้าย
ทำไม
แล้วลายมือเด็กด้วยนะตอนนั้นอะ
คือเขาต้องการจะเขียนว่าแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ยายคนนี้เขาเป็นคนที่เก็บของทุกอย่างอนกทีนี้วันหนึ่งก็ไปเคลียร์ของให้เขาไปทะลึ่งไปทิ้งการบ้านเขาไง